สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวเครื่องเป่าลมนะคะของ Total นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ มาในกล่องที่สวยงามน่าใช้มากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะช่วงนี้นะคะเราคิดว่าเราคงจะได้ใช้บ่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่มีใบไม้ร่วงเยอะนะคะ แล้วก็สินค้าตัวนี้เนี่ยเราคิดว่าค่อนข้างที่จะจำเป็นนะคะสำหรับสวนใหญ่ ๆนะคะที่มีปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ แล้วก็อย่างช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ใบไม้เริ่มร่วงนะคะ แล้วก็ใช้ในการจัดสวนทั่วไปนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เราจะต้องแบบถอนวัชพืชแล้วก็กองกองไว้ตัดหญ้าแล้วก็กองไว้นะคะ แล้วก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะคะ เครื่องเป่าลมนะคะ มาเป่าเพื่อที่จะให้รวบรวมเขามาไว้จุดเดียวกัน แล้วก็เก็บได้ง่ายนะคะ มันจะดีกว่าการที่เรามานั่งกวาดนะคะ ก็คือช่วยทุ่นแรงได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูตัวสินค้ากันก่อนนะคะ โอเคค่ะ ดูรายละเอียดสินค้านิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะ จะใช้แบตเตอรี่นะคะ ยี่สิบ โวลต์นะคะ ซึ่งในกล่องนี้นะคะ เขาจะไม่ไม่ได้มีแบตเตอรี่มาให้นะคะ ก็จะเขียนไว้ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเรามีแบตเตอรี่อยู่แล้วนะคะ ซึ่งแบตเตอรี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือจะเหมือนเหมือนในรูปนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราเรามีสินค้าตัวอื่นของเขาอยู่แล้ว เราก็ใช้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีตัวนี้สามารถใช้ได้ กับ อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะว่า Total นะคะเขาค่อนข้างที่จะขึ้นชื่อเรื่องแบตเตอรี่ตัวเดียวเนี่ยนะคะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถใช้กับได้หลาย ๆ เครื่องนะคะเนี่ยค่ะ อย่างตัวนี้มีบนกล่องตรงนี้นะคะ แบตเตอรี่ตัวเดียวเนี่ย same แบตเตอรี่นะคะ ใช้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่องมือนะคะ ก็จะมีรูปให้ดูอย่างเงี้ยนะคะ ก็อ่าเนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยตัวเดียวเสียบได้หลายอย่างเลยค่ะโอเคค่ะ กลับมาตัวที่เครื่องเป่าลมนะคะ ใช้แบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รอบหมุนนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบนะคะ ต่อนาทีนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ก็คือสามารถปล่อยอากาศออกมาได้ที่ แปดจุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะคะ ต่อ ต่อหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ตัวนี้มาในกล่องที่สวยงาม ซึ่งก็จริงนะคะ ยี่ห้อนี้มาในกล่องที่สวยทุกกล่องเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูสินค้าข้างในกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแกะกันเลย กล่องเขาน่าใช้สีสวย โอเค แกะออกมานะคะ ก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือการใช้นะคะ ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใช้ให้ดูไปเลย อ่า จะมีตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวเป่านะคะ เป็นท่อนะคะ ก็มีพลาสติกเขียนยี่ห้อเขามานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเอาไว้ล็อกนะคะ เวลาที่เราต่อกับเครื่องนะคะ เครื่องก็เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน สีสวย สีประจำเขาอะนะคะ สีออกฟ้าฟ้าเขียวๆนิดนึง นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ปล่อยอากาศออกมานะคะ เวลาเป่าลมเนาะ ตัวนี้เป็นตัวที่เสียบเสียบแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้ค่ะ ใช้กับแบตเตอรี่ ยี่สิบ โวลต์นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ใช้ด้วยกันได้นะคะ อ่าตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ ตัวนี้เขาอ่าใช้ได้สองระดับนะคะ ก็คือหนึ่ง หนึ่งขีดนี่คืออ่าเป็นเบานะคะ แล้วก็สองขีดเป็นเป่าลมแรงนะคะ เวลาเป่าก็กดตัวนี้ค่ะ ง่ายๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองต่อกันก่อนค่ะ วิธีต่อนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเข้ามาเป็นเป็นช่องมาให้แบบนี้ใช่ไหมคะ เราก็เอาตัว ที่เป็นปุ่มเนี่ยนะคะ ล็อกเข้าไปนะคะ แบบนี้นะคะ เข้าไปแบบนี้ แค่นี้ค่ะ ก็คือเขาจะล็อกสองด้านเลยนะคะ และทีนี้เนี่ยต่อไปก็ก่อนใช้ก็คือรุ่นนี้เป็นแบบแบตเตอรี่นะคะ ต้องใช้ต้องมีแบตเตอรี่นะคะ นี่ค่ะ แบตเตอรี่ตัวนี้ค่ะ ก็แค่เสียบตัวนี้เราชาร์จแบตไว้แล้วนะคะ เสียบไว้อย่างนี้ค่ะ จนได้ยินเสียงคลิกนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วก็วิธีใช้นะคะ อย่างลม เราเลือกลมเบาก่อนนะคะ จะก็จะกด เนี่ยค่ะ มันเปลี่ยนได้นะคะ เราก็จะกดลมเบาจะกดไปที่เลขขีดเดียวเนี่ยนะคะ แล้วก็ลอง อ่ากดตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะรู้สึกได้ว่าแค่นี้ก็เป่าดีแล้วค่ะ ต่อไปอ่าถ้าให้ลมแรงหน่อยก็อ่าเลขสองเนี่ยนะคะ ลมแรงมาก โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปลองใช้กันค่ะ นี่ค่ะ อย่างบ้านเรานะคะ มันจะมีพวกร่องน้ำแบบนี้นะคะ ที่จะมีเศษใบไม้อย่างเงี้ยนะคะ เศษฝุ่นนะคะ ตามร่องเงี้ยนะคะ ปกติเราจะกวาดนะคะ ใช้ไม้กวาดกวาดนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะลองเป่า คือการที่เราได้เป่านะคะ มันจะทำให้พวกฝุ่นเนี่ยนะคะ ไปกองอยู่ที่เดียวนะคะ ไปจไปจนสุดนู่นเลยนะคะ แล้วก็เราก็จะได้เก็บง่ายนะคะ งั้นเดี๋ยวลองเป่ากันค่ะ นี่นะคะ พวกเศษใบไม้นะคะ เราจะใช้ขีดเดียวนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้แรงเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะไปเป่าโดนกาบมะพร้าวที่เราใส่ไว้นะคะ โอ้โห ขีดเดียวคือแรง แรงเลยแหละ คือนำนำเราไปไกลมากเลยอะ เครื่อง เครื่องอยู่ตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้เป็นดิน นี่นะคะ ตรงนี้เป็นดิน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น แรงหน่อย ดูว่าออกไหม ไม่ออกค่ะ เพราะว่าดิน ดินมันแข็งติด เอามือขูดนิดนึง อ่ะ โอเค ออก โอเค แรงมาก ชอบค่ะ แบบแรงๆ โอเค งั้นเดี๋ยวเอาแรงไปเลย อย่างพวกใบไม้ที่อยู่รอบๆ บนพื้นนะคะ ขี้เกียจเก็บนะคะ ก็เป่าเลยค่ะ เป่าแล้วก็เอาไปกองไว้ที่แบบ นี่นะคะ ใบไม้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปกองให้มันกองเดียวกันแล้วก็เก็บทีเดียวค่ะ อย่างมุมนี้นะคะ เฟื่องฟ้าเขาร่วงไปแล้วนะคะ เราก็แบบไม่อยากมากวาดนะคะ เราก็เอาอ่าตัวเป่าเนี่ยลองเป่านะคะ แล้วก็มีตรงบนพื้นนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวลองกันค่ะ จะใช้แบบแรงไปเลยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ แบบ สอง นี่ค่ะ ออกมาง่ายมาก ดีกว่ามานั่งกวาดนะคะ แล้วก็จะทำให้เราแบบว่าถอน ถอนวัชพืชที่แบบขึ้นได้ง่ายเงี้ยค่ะ เปิดทางให้เรา วันก่อนเคลียร์สวนไว้นะคะ แล้วก็ตั้งใจไม่เก็บนะคะ เพราะว่าจะมาเป่า ก็ เรียบเลยค่ะ เร็วมาก ไม่ต้องนั่งกวาดนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องเป่าลมนะคะของ Total นะคะ ก็สำหรับใครที่มีต้นไม้เยอะๆนะคะมีใบไม้ร่วงเยอะที่ต้องเก็บกวาดบ่อยๆนะคะ เราแนะนำนะคะช่วยทุ่นแรงได้เยอะมากเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ที่สามารถสั่งซื้อได้ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะเผื่อไปลองหาซื้อใช้กันนะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ